จุดอะไรครับพี่ จุดตรวจอะไรครับ ไม่มีอะไรนะ ดูนะ ป้ายเป้ยไม่มีวอวอวอบอกแล้ว วอบอก ทำไรครับ ทำไร ทำไร เก็บทำไม เก็บทำไม ตรวจฉี่อะ
เก็บทำไมตรวจฉี่เก็บทำไมครับ
ฮะ เขาตรวจฉี่อะพี่ ใช่ปะ
ตรวจฉี่ใช่ไหมพี่
ฮะ โอ้โห เก็บแล้วเรียบร้อย
เก็บขวดน้ำขวดน้ำครับพี่ขวดน้ำ
โอ้ย ผมเห็นเมื่อกี้ ไม่ต้องมาแถ ไม่ต้องมาไถครับ นี่ครับ ผมบรรยากาศ ถ้าบอกว่าทำถูกต้องแล้วจะรีบเก็บทำไมล่ะครับ เขาเรียกตรวจฉี่ป่ะพี่เมื่อกี้ใช่ไหมอ่า นี่ครับเรียกตรวจฉี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอก่อนรอก่อนรอรอก่อนแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง น้องลงจากรถก่อน
นี่ดูนะครับ ป้ายมีแค่นี้ กล้อง ซี ซี ที วี ไม่มี รีบเก็บเนี่ย ตรวจกันตรงนี้แหละ เปิดประตูแล้วก็ตรวจ เอาประตูรถบังไว้ อ่า ดูนะ อะไรครับ นี่แหละ เขาเรียกพี่เหรอ
เขาบอกตรวจ
อ่าชมกันไปก่อน ดูมีแค่เนี้ย เนี่ย เมื่อกี้ก็ค้นเขา
นี่ครับ
เรียกเขาลงมาตรวจฉี่พอ
ตั้งด่านทางโค้งครับเข้าโค้งมาเจอเลยครับ
พอ พอ ผมเดินมาปุ๊บ
ใครเป็นผู้ควบคุมด่านครับ
เก็บ ที่ตรวจฉี่อย่างไวเลย
ทำไมผู้ไหนผู้ควบคุมด่านครับ ไหนนะครับคนควบคุมด่านครับ
อ่าเดี๋ยวอันนี้ผมจะให้ดูนะครับว่าผู้ควบคุมด่าน พันตำรวจตรี
ผู้ควบคุมด่านด่านครับ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ด่านไหม เห็นแต่ผู้กองนะครับแต่ยังไม่เห็น พันตำรวจตรี นี่นะ ผมจะรอดูว่าเขาจะตรวจ อะไรนะครับรถคันนั้น เมื่อกี้เขาลงเรียกลงมาเขาบอกว่าจะตรวจฉี่แต่พอผมเดินมา เขารีบเก็บที่ตรวจฉี่ครับ อืม ชมกันไปครับ นี่ อันนี้จะเป็น เนี่ยเปลี่ยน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 เรื่องแล้วเมื่อกี้
เก็บ
พี่เขายังบอกอยู่เลยว่าเขาเรียกตรวจฉี่
ตรวจ
อ่า โอ้โห
คนไหนถูกตรวจ นี่นี่ อันนี้มีไหม อ่านี่ตรวจฉี่ไหม นี่นี่อุปกรณ์ตรวจฉี่เมื่อกี้นี่เห็นเก็บมัดมาดเลยพี่ผมขออนุญาตนิดนึงครับครับว่า
เขา อ่าอ่า ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาพี่ออกมาออกมาออกมา ผมมาจาก สมาคมนักรบด่านเถื่อน
ของเขาอยู่แล้วครับไม่เกี่ยวกัน
ตรวจสอบอะไรครับ
ผมเห็นตรวจอยู่เก็บอุปกรณ์เข้ารถเปิดอุปกรณ์ให้ดูไหม
มีการมาถามว่ามามามาจากไหน
ไม่เกี่ยวครับผมไม่ได้คุยกับเขา
เมื่อกี้ผมวิ่งลงมาเนี่ยอุปกรณ์ตรวจฉี่เนี่ย เนี่ยอยู่ในรถเนี่ย ถ้าไม่บอกว่ามีการตรวจอะ ใครจะไปเชื่อ ทำเลเหมาะไหม ตั้งตรงทางโค้งเลยครับนี่ดู ดูนะ เรามีไลฟ์สดอยู่ พี่คนนั้นเขาบอกแล้วว่าเรียกลงมาตรวจฉี่ไม่เป็นไรเขาเขา
อ๋อพอดีมีไลฟ์สดแล้วด้วยติดเขาพวกเราแล้วว่ามาตรวจฉี่ครับ
ใช่ใช่ เออ ใช่ เพราะว่ามีคนโทรบอกผมว่ามีการตรวจฉี่ผมเลยมาดู
มันมันมีคน
เออแค่นั้นแหละ
โทรไปบอกอยู่แล้วครับเพราะผมอยู่อยู่แถวนี้ครับทำถูกต้องก็ตามต่อเลยครับตรวจไปเลยครับ
ถ้าทำถูกต้องก็ จะกลัวทำไมเออ เรียกเขาตรวจฉี่เนี่ยจะกลัวทำไมล่ะ
เดือนนี้มาวันนั้นก็มาทีหนึ่งแล้ววันที่เท่าไหร่ไม่รู้ น่าจะเป็น วันที่สิบสอง วันที่สิบสองครับประมาณสี่โมง ที่มาตรวจตรงนี้
สภ.นครชัยศรีครับ
นี่ครับ ดูมาจอดกีดขวางทางเข้าบ้านประชาชนแล้วนะครับ
ถ้าทำถูกต้องเลยกลัวทำไม เรียกเขาลงมาตรวจฉี่เนี่ยเนี่ยพอ เขาไม่พอเราเรามาปุ๊บ เขาจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งเขาบอกว่าปราบปรามอาชญากรรม
คนก็
กล้อง ซี ซี ที วี ไม่มีไม่รู้ว่ากล้องเปิดหรือไม่เปิด ทำไมไม่เปิดกล้องอะพี่กล้องเปิดไหมเนี่ย
อ่ะพี่มองว่าเปิดไหมผมแจ้งพี่ว่าเปิดนะ
อ่าเปิด
เออ
เปิดก็เปิดผมก็ถามว่าเปิดไหมแค่นั้นแหละ สิบสี่แล้วครับ จะรีบไปไหนแล้วครับพี่
มาดูระวังรถ
ป้ายมีแค่นี้ กล้อง ซี ซี ที วี ไม่มี ตอนแรกมันไลฟ์แรกๆนะที่ว่า พอพอผมลงมาปุ๊บแต่ ไม่ไม่รู้ว่ามันเห็นไหมนะ เขาอุปกรณ์ตรวจฉี่ใส่ ไว้ข้างในรถแล้ว ถ้าไม่มีการตรวจฉี่ผมจะไม่มาดูครับเพราะว่ามีคนโทรไปแจ้งผมว่า มี ด่านตรวจฉี่ ปิดหน้าปิดตาครับ
เหมาะครับมันเหมาะ
สภ.
เพราะว่าหลุดโค้งมาครับเนี่ยหลุดโค้งมา
นครชัยศรีครับ สภ.นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมครับ
ด่านอยู่ตรงโค้งครับหลุดโค้งมาปุ๊บเจอเลยครับ เหมาะมากครับกับการเรียกตรวจเนี่ย
นี่ครับ
ตรวจสอบ ก็จริงๆเลยครับ
พอมาปุ๊บวอสิบสี่ปั๊บ
เก็บแล้วครับวอที่สี่แล้ว
ปกตินี่จะตั้งถึงเย็นๆนะครับ มืดเลยครับ
นี่ครับพวกคุมด่านไม่อยู่นะครับ วันนี้ไม่อยู่แล้วครับพวกคุมด่านครับ พันตำรวจตีครับไม่อยู่นะครับ
เห็นมีแต่ผู้กองครับผม ผู้กองมีสองท่าน แล้วตั้งเนี่ยตั้งตรงทางโค้งด้วยอะโค้งหักศอกอะครับ
นะครับ
พอเข้าโค้งมาปุ๊บเจอด่านเลยครับ ไม่รู้ว่าจะเอาความปลอดภัยไว้ที่ไหนครับ
โค้งโค้งเข้ามาโค้งครับ
เนี่ย เนี่ยโค้งหักศอกนะครับ ดู
ป้ายร้อยห้าสิบเมตร
โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ
มีด่านเดียวนะครับแต่ตรวจสองด่านแต่สองด่าน
สภ.นครชัยศรี เนี่ย เห็นไหม เป็นโค้งเลยนะ โค้งหักศอกเลยนะครับ เนี่ย โค้งมาปุ๊บเนี่ย เข้าด่านปั๊บ เนี่ย แล้วเผื่อรถเข้ามาเขาเบรกไม่อยู่แล้วเขาชนกันนะ ใครจะรับผิดชอบครับ เออ แปลกนะตำรวจไทยนี่ ทำได้ทุกอย่างครับ ทำได้ทุกอย่างที่ผิดระเบียบ ไม่ถูกระเบียบ ทำได้หมดเลย สุดยอดจริงๆ
โอ้ยวันนี้มี ยางยืดครับ กันตกหน่อย
สุดยอดมาก เนี่ย
มาเมื่อไหร่ก็เจอกัน
พอลงมาปุ๊บ แล้วก็บอกว่าปราบปรามอาชญากรรมตรวจบัตรต่างด้าวนู่นนั่นนี่ โอ้โห เนี่ย เหมาะไหม ดู เลี้ยวขวาเข้าไปนั่นก็เป็นป่า เนี่ย อันนี้น่าจะไม่ใช่กลวยตำรวจนะครับ น่าจะเป็นกลวย โรงงานเขา เนี่ย กลวยของโรงงานเขา ดู เขาบอกว่าตั้งถูกระเบียบ ตั้งถูกกฎหมาย จะรีบเก็บทำไมล่ะ เออ แปลกเนาะ พอเห็นกล้องนี่รีบไปเลยว่ะ เนี่ย ตั้งอยู่หน้าโรงงาน เนี่ย แล้วรถเข้าออกด้วยเนี่ย ตรงเนี้ย ทางแคบๆยังมาตั้งกันเนาะโอ้โห เหมาะจัดเหมาะจริงอะตรงเนี้ยสภ.นครชัยศรี
อ๋อสิบสี่เรียบร้อยครับร้อยสี่เรียบร้อย นี่ครับรถปฏิบัติงานอีกคัน
อืม ไม่รู้ว่าเอาจะไปตั้งที่ไหนอีกนะ
เฮ้ยคันนั้นจอดรอเปล่าวะ ใช่ป่ะ
หึ
ใช่คันที่มันออกมาจากตรงนี้ป่ะ
คันไหน
โน่นนู่นใช่ป่ะไม่ใช่
ใช่ นั้นน่าจะรถ
สวัสดีครับ
ผู้กอง นะคันสีขาวอะ
เนี่ย
เนี่ยเนี่ยสีขาวกำกำลังออกอะใช่ปะ หรือว่ารถ
เนี่ย
รถใครวะ แล้วถอยถอยมาชนรถเรานะ
เราจะจับอักดานเหรอ
เลิกแล้ว
แล้วเมื่อกี้ป้ามาไอ้ตัวเล็กก็บอกว่ารถแกท้อมันดังเขาจะเพิ่งขี่มาเนี่ยมันจับอ่ะเนาะ
อ่า
ไม่จับหรอกท่อดังอะ
มันจับดอกท่อดังมันจับตรวจฉี่อย่างเดียว
ตรวจเยี่ยวอย่างเดียว
ตรวจเยี่ยวแบบไม่ถูกระเบียบครับ แบบไม่ถูกระเบียบก็ต้องเลิกด่านนะครับ สนับสนุนตำรวจทำดีเท่านั้นครับสมาคมนักรบด่านเถื่อน ใครทำไม่ถูกระเบียบเรา ไม่เห็นด้วยครับ
ก็จบไลฟ์สด เพียงแค่นี้นะครับ
โอเคครับ ขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยว ไลฟ์สดให้ดูอีกหรือจะรายงานให้ทราบอีกทีครับขอบคุณมากครับ